การเลือกตั้งของเวเนซุเอลานะน่าจะเป็นการตำนานที่เป็นบทใหม่มหากาพย์การโกงคือโกงมีกี่แบบ กวาดเรียบรัฐบาลเวเนกวาดเรียบ คือโกงตั้งแต่ไม่ให้คนไปเลือก ปิดชายแดนปิดหีบก่อนไม่ให้สังเกตการบัตรเขย่งโกงนับคะแนนอุโกงหมด โกงได้กี่วิธีโกงหมด จนกระทั่ง ประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์นะ เขาก็ออกมาประณามเลยบอกว่าฉันไม่ขอสังฆกรรมด้วยนะคะ ฉันขอตัดความสัมพันธ์นะคะต่างๆแล้วประเทศใกล้เคียงอะไรเขาลุมสาบหมดฉันเลยเอารูปประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์มา มาแปะไว้ว่าเขาตัดความสัมพันธ์นะ อ่ะทีนี้ฝ่ายของฝ่ายค้านอะไรเขาก็ออกมาแล้วว่าเขาได้ จากคือเขาชนะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชนะเกินครึ่งไปเยอะเลยค่ะ ต้องให้เขาเป็นรัฐบาลนะคะก็ออกมาประกาศชัยชนะเดี๋ยวจะจัดการ แต่ไม่รู้จะจัดการยังไงเพราะรัฐบาลหน้าด้านเกิน เธอนึกออกไหม ก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงกันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่ เขาก็เอาตำรวจออกมาปราบจลาจล เนื่องจากว่ามีคนไม่พอใจมากทลายรูปประธานาธิบดีสุดฤทธิ์ทำลายทลายทุกสิ่งอย่าง ทำทุกอย่างที่ไม่พอจงพอใจออกอาละวาดฉ่ำ เพราะมันมันโกงเกินมันอุเกิน ซึ่ง ตำรวจเขาก็ทนไม่ไหวเธอ เขาถอดยูนิฟอร์มเลยเขาก็อาย ตัวเขาเองเขาก็คงไม่ได้เลือกแหละเข้าใจยัง เขาก็ทนทำหน้าที่ต่อไม่ว่าแห่ถอดชุดแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องดูนะว่ามันจะยังไงต่อ จะรับสภาพ ผลการเลือกตั้งแบบโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะยังไง เอาใจช่วยเวเนซุเอลานะ ประเทศที่มีนางงาม บี ทู บี นะ Back to Back นะ Miss Universe นะอืมผู้หญิงสวยๆนะตำนานผมผีผมอะไร <laughs> อยู่เวเนทั้งหมดอืม